โอ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะความรู้สึกมันแบบ ปลอมมากอ่ะน้อยหนึ่งอ่ะโอ้ยต้องใกล้มากเลยเหรอ
จริงจริง
แล้วก็เห็นหน้าเป็นหลุมนี้เหรอไม่เป็นไรใส่ฟิลเตอร์ได้ เออโอ้ยได้สวยเฮ้ย
สวยละสวยละ5 4 3 2
ก็ได้ ไก่ขันทำไม ขันทำไมคะ
ถ่ายรูปหน่อยดีอ่ะหนึ่งรูปนะ
ไปแล้ว
ขอถ่ายรูปหนึ่ง จึ๊บ อีกรูปหนึ่งจึ๊บ
ชิบหายแล้วอันนี้เอ็นนะคะเป็นซีนครัวซอง เฮ้ยครัวซองอะไรอ่ะ เฮ้ยครัวซอง อ๋อหรอก็ สวยปะครัวซองนะเคยเห็นปะ กินแล้วนะอะไรก็ไม่รู้ดูสิ
เออดีดี เดี๋ยวนี้จริงหรือเล่น
แล้วก็แบบหยิบมาแบบ แล้วก็ตำตานะคะแล้วก็ตาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกินซะเลย
น่ารักอ่ะแบบ so cute เดียวให้ช่วยหน่อยดีเบอร์ หายัง
ยัง
เอ้าหายัง
ยัง
เฮ้ยหายแล้ว
ขอแบบหายไปก่อนแล้วโผล่มาใหม่แล้วหัวชนเลยได้ปะ
โอ๊ย โอ๊ย
เออยิ้มสู้หัวเราะสู้เป็นลมไปเลย
อุ้ยคนสวยอ่ะทำไมเคยเห็นคนสวยเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
คนมันมีผัวนึกออกปะคำว่าคนมีผัวก็ใส่ปะ
อยากจะบอกเธอก็ตามไปในหนึ่งเมคอัพนั้นเลย
ไม่ฟิล์มอ่ะ
ถ่ายทำไมอ่ะ คือไม่มีฟิ
เอออย่างนั้นอย่างนั้นเออเดินเมื่อกี้ ทำไมยังไม่ถึงสักที
เฮ้ย
เออได้ได้ ผีเข้าอันนี้คือผีเข้ามาไหม ไม่มาใช่ไหม เออ
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่มานอนด้วยอ่ะ ไปไหนอ่ะ
Aggressive
เหมือนตอนส่องกระจกตรงเสาอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรติดฟันปะ
อ๋อ บอกแล้วยิงแล้วกินยิงแล้วกินต่อ อ่ะแล้วเดี๋ยวเดินไปแล้วลื่นนะ5 4 3 2ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแค่ตุ๊กตา ทิ้งไปเลยค่ะทิ้งเข้ามาด้วย
Oh my god.
หัวเราะก็ไม่ได้กล้องสั่น
ไม่เคยคนสวยไง
คงจะจริง ที่เขาคอมเมนต์มา คนสวยจะมาตลกมันไม่หา เขาว่าสายตาหลอก
ถ้ามีประตูก็ไม่บอกไปเที่ยวกันไหมคะพี่ปะ
อ่ะ จูงมือเราไปเลยจูงมือเราไปเลย เฮ้ยอีกมือหนึ่งเออเออ เออยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะ
รถจะชน โอ้ย หนาวมาก
เออเออเราเนี่ย <laughs> เอามาใส่ตลก
อย่ามาหลอกฉันเลย
ก็ไม่สนใจ
เกินจริง มาเอาไปดู
อ่ะ5 4 3 2ช้าหน่อยนะเออนี่ชึบ โอเคอ่ะไปเลยไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่าสายตาโลกจะสวยก็ได้ อยากจะบอกเธอก็ตาม
เดี๋ยวท่านี้เพลงอะไรก่อน 3 4คำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ คำว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจเออเออน่ารักด้วยแมว
อากาศร้อนเย็นมากเลยดิ ไม่ร้อนเลยดิ ถ่ายดิอาจจะถ่ายก็ถ่าย ไกลไปไกลไปหรือเปล่า
ยิ้มยิ้มเออหมุนหมุนตัวเล่น
สายตาหลอกกันไม่ได้หรอก
หาทำอยากคำแล้วก็พบเจ็บตัวโอยปวดหัว
เป็นคนสวย
ไทม์ไลน์มันอยู่ไกลๆฉันใช้ฉันทำเพราะว่าสวยหรือเปล่าไม่เข้าใจ ก็ไม่สนใจแซว คงจะจริง ที่เขาคอมเมนต์มา คนสวยจะมาตลกมันไม่หา ตลกมันไม่หา เขาว่าสายตาโลกไม่ได้เป็นง่ายๆฉันจะมาใส่คำแต่มันดันติดตรงที่ว่าสวยกลุ้มใจฉันว่าสายตาโลกจะสวยก็ได้ อยากจะบอกเธอก็ตามไปในหนึ่งเมคอัพนั้นเลย